NinNai Channel
เดี๋ยวค่ะเรานะคะต้องเขาก่อน มันไฟโยเยลลี่
เขาเรียกว่าอะไร
แล้วทำไมไม่พูดว่านินนาย มีมีที่เป็นคนเดียวนะคะนายไม่มีนายหลับอยู่
นายทำอะไร นายกินขนม ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในช่อง NinNai Channel นะคะ วันนี้เราจะมารีวิว ไหนแม่ขอดูก่อน
มัดไฟโลที่ตูด
มาร์ชเมลโล่นะคะ ข้างในมันจะเป็นสอดไส้ข้างในนะเพื่อนๆ อ่ะ พี่นินกับพี่ปิงแกะเลยค่ะ อ่ะ พี่ปิงแกะให้ดูละ พี่นายแกะยาง พี่นายแกะยาง พี่นินเหยียบเข้ากล้องไปดิลูก
โอ้ยอีเพื่อนเพื่อนมาหัน ไม่ใช่สี สีแดง อันมาได้สีชมพู สีแดง ชมพู สีแดง สีแดงทุกอันเนี่ยเห็นไหม พี่ปีนแกะให้หน่อย เอาไม่เดี๋ยวนี้หนาไปคิดไว้ เก่ง
เอาให้พี่ปิงฉีกให้ก็ได้ เอาแม่ฉีกไม่ได้ แม่ฉีกไม่ทันอะ อย่าทำพี่ปิง นินนี่เป็นคนยังไง
แม่ แม่นิว
อร่อยไหมลูก
หนูตั้งแต่ เกะ
ปิงฉีกได้ไหม
เชฟฟันงัดเลย
ได้ไหมทำไมนี่นะคะ แม่ก็แกะให้พี่นินแล้ว โห มันเป็นรูปหัวใจด้วยเพื่อน
ฟันหนูมันเลยได้ฉีก
ไหนพี่นินเป็นยังไง อ้าว น้ำตายังไม่หายเลย ไอ้นาย
แดง
เอา เอาของน้องน้องนายมาให้น้องนายลูก ของน้องนายให้น้องนาย
แม่แม่ให้เป็นแกะผิดด้านเราด้านนี้มันไม่มีหัวใจเลยแม่
นินนิน อ่ะนายอ่ะ นาย ไหนให้ดูกับพี่ปิง
อู้ยืด
ยาวด้วยนะ
ว่า เดี๋ยวมาค่ะต้องไม่เป็นไรจะยืด ไม่เป็นไร
อันนี้มันเป็นกลิ่นเลมอนนะ น้องนินกิน น้องนินจะแบบหอมๆไหม เนอะ
มันน้ำลายกันเดิน ไม่
เดี๋ยวพี่นินดิ
แม่รู้แม่รู
โอ้โห
้ รู้
กินน่าเกลียดมากเลย พี่นายก็คือจะเดิน นายไม่ไปนะครับ ตกบันไดนะลูก รสชาติเป็นไงบ้าง
มันเป็นยืดเองหนูไม่อยากให้
รสชาติเป็นไงนินหันดีๆดิ
แล้ว
นี่หันดีๆดิลูก รสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อยหวานก่อน
นายวันนี้นายไม่ไปนะ หรอ ไปดีกว่า บ๊ายบาย
ไปไหน
อย่าลืมตามช่อง อย่าลืมติดตามช่อง NinNai Channel นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ บ๊ายบา
เหรอ
ย
ไม่ขอนายว่าขอ